7 สิ่งที่คาดว่าจะเปิดตัวในงาน Apple Event สัปดาห์หน้า นอกจาก iPhone 12 แล้วมีอะไรน่าลุ้นอีกบ้าง iPhone 13 ยังคงมีจอบาก แต่ปรับขนาดให้เล็กลง หน้าจอขนาดเท่าเดิม อัปเกรดมาใช้ ProMotion 120Hz สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า channel รีวิว มาติดตามข่าววงการมือถือ ข่าวไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผม แอดมินต้นกล้า 7 สิ่งที่คาดว่าจะเปิดตัวในงาน Apple Event สัปดาห์หน้า นอกจาก iPhone 12 แล้ว มีอะไรน่าลุ้นอีกบ้าง ไม่ต้องลือไม่ต้องคาดเดากันอีกต่อไปแล้ว เมื่อทาง Apple ได้ประกาศวันจัดงานอีเวนต์ High Speed เปิดตัว iPhone 12 ในวันที่ 13 ตุลาคม 2020 นี้อย่างเป็นทางการ แน่นอนว่าไฮไลท์เด่นในงานนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ iPhone 12 นั่นเอง แต่ปกติแล้วงานอีเวนต์เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Apple มักจะไม่ได้เปิดตัวแค่รุ่นเดียว แต่จะมีสินค้าอื่นๆ เปิดตัวอีก มาคาดการณ์กันดีกว่าว่า งานอีเวนต์สัปดาห์หน้า นอกจาก iPhone 12 แล้วมีสินค้าอะไรให้ลุ้นกันอีกบ้าง 1. iPhone 12 mini มีความเป็นไปได้สูงมากในปีนี้ Apple จะเปิดตัว iPhone ไซส์เล็กที่คาดว่าน่าจะชื่อ iPhone 12 mini อย่างแน่นอน โดยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นระดับเริ่มต้นของ iPhone 12 Series มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 5.4 นิ้ว ส่วนขนาดเครื่องคาดว่าน่าจะใกล้เคียงกับ iPhone 5s หรือ iPhone SE รุ่นแรก ซึ่งน่าจะถูกใจคนที่ชอบ iPhone ไซส์เล็กอย่างแน่นอน นอกจาก iPhone 12 mini แล้วก็ยังมี iPhone 12 ที่ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกัน แต่ขนาดหน้าจอใหญ่กว่า ซึ่ง iPhone 12 จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้ว แบบ OLED และใช้ชิปประมวลผล Apple A14 Bionic กับกล้องคู่ด้านหลัง 2. iPhone 12 Pro มีสีน้ำเงิน Navy Blue ปีที่แล้ว iPhone 11 Pro เปิดตัวสีใหม่อย่างสีเขียว Midnight Green แต่สำหรับ iPhone 12 Pro ปีนี้จะเลือกเป็นสีน้ำเงินเข้ม หรือ Navy Blue แทน ซึ่งจะไปแทนสีเขียวเดิม และมีให้เลือกเฉพาะรุ่น Pro เท่านั้นก็คือ iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 Pro Max สำหรับ iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 Pro Max จะมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่แบบ Flat Edge Style ซึ่งกรอบตัวเครื่องจะเป็นขอบเหลี่ยมแบบ iPad Pro โดยสเปคของทั้ง iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 Pro Max จะใกล้เคียงกัน ต่างกันที่ขนาดหน้าจอ ซึ่ง iPhone 12 Pro จะมีขนาด 6.1 นิ้วเท่า iPhone 12 ส่วน iPhone 12 Pro Max จะมีขนาดหน้าจอใหญ่ถึง 6.7 นิ้ว กล้องด้านหลังเป็นกล้อง 3 ตัว Triple Camera แต่คาดว่า iPhone 12 Pro Max จะพิเศษกว่า iPhone 12 Pro ตรงที่เพิ่ม LiDAR Scanner สำหรับใช้งาน AR เนื่องจากเป็นรุ่นท็อปของซีรีส์นี้ 3. รองรับ 5G แบบ mmWave จากชื่อ High Speed คงจะเดาไม่ยากว่า iPhone 12 จะรองรับเครือข่าย 5G อย่างแน่นอน แต่ด้วยข้อจำกัดด้านการออกแบบตัวเครื่องทำให้สเปค 5G นั้นเป็นแบบ Sub 6 GHz 5G เท่านั้น ส่วนแบบ mmWave เองก็มีลุ้นได้เช่นกัน แต่น่าจะมีเฉพาะ iPhone 12 Pro Max แค่รุ่นเดียว เนื่องจากขนาดตัวเครื่องใหญ่กว่ารุ่นอื่นทำให้พื้นที่ที่ใส่ชิ้นส่วนของเสาสัญญาณได้อย่างเพียงพอ และ iPhone 12 Pro Max เวอร์ชัน mmWave จะวางจำหน่ายในบางประเทศอีกด้วย 4. AirTag นอกจาก iPhone 12 แล้ว สินค้าที่คาดว่าจะเปิดตัวในงานนี้ หนึ่งในนั้นก็คือ AirTag ซึ่งเป็นตัวติดตามพิกัดของสิ่งของต่างๆ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ โดย AirTag ลืมมานานแบบข้ามปีแล้วทำให้คาดกันว่าน่าจะเปิดตัวในงานนี้เสียที 5. AirPods Studio เป็นสินค้าอีกรุ่นที่ลือแบบข้ามปีเช่นกันสำหรับ AirPods Studio หูฟังไร้สาย Over Ear ที่เริ่มมีเค้าความจริงมากขึ้น เมื่อ Apple ได้ถอดผลิตภัณฑ์หูฟังแบรนด์คู่แข่งออกจาก store แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน แม้จะยังไม่รับยืนยันว่าดีไซน์ของ AirPods Studio จะเป็นแบบไหน แต่คาดว่าน่าจะใช้ชิป Apple U1 6. HomePod mini นอกจากหูฟังไร้สายแบบ Over Ear อย่าง iPod Studio แล้ว ผลิตภัณฑ์ด้านเสียงเพลงที่คาดว่าจะเปิดตัวอีกรุ่นในงานอีเวนต์นี้ก็คือ HomePod mini ที่มีดีไซน์คล้าย HomePod แต่ขนาดเล็กกว่า และราคาถูกกว่า อีกทั้งภาพกราฟิกงาน High Speed นั้น วงกลม 2 วงที่ซ้อนกันก็คล้ายกับด้านบนของ HomePod อีกด้วย 7. Apple TV รุ่นใหม่ อันที่จริง นักวิเคราะห์หลายท่านได้คาดการณ์ว่า Apple TV รุ่นใหม่ควรจะเปิดตัวตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะมีการเปิดตัว Apple Arcade แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเปิดตัว Apple TV รุ่นใหม่เสียทีทำให้งานอีเวนต์ High Speed อาจจะมีลุ้นที่จะได้เห็น Apple TV รุ่นใหม่ ซึ่งน่าจะอัปเกรดมาใช้ชิป Apple A12 หรือไม่ก็ Apple A14X แต่ถ้าเปิดตัวปีนี้ไม่ทัน ก็ไปลุ้นกันต่อปีหน้า อัปเดต 8 ตุลาคม 2020 iPhone 13 ยังคงมีจอบากแต่ปรับขนาดให้เล็กลง หน้าจอขนาดเท่าเดิม อัปเกรดมาใช้ ProMotion 120Hz แม้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ จะเปิดตัว iPhone 12 ว่าที่ iPhone รุ่นใหม่ แต่ก็ยังมีข่าวลือของ iPhone รุ่นปีหน้า อย่าง iPhone 13 แล้ว เช่นกัน เมื่อทาง iUniverse Tipster สาย IT คนดัง ได้ออกมาเผยว่า iPhone 13 จะยังคงมีจอบากแต่ปรับขนาดให้เล็กลง ก่อนหน้านั้นเคยมีข่าวลือว่า iPhone 13 จะมีการปรับขนาดให้เล็กลงมาแล้ว ซึ่งข้อมูลจาก iUniverse ที่ถือว่าเป็นบุคคลที่ให้ข้อมูลแม่นยำที่สุดคนหนึ่ง ก็ตอกย้ำข่าวลือดังกล่าวในลักษณะเดียวกัน แต่คำว่าจอบากเล็กลงตามความหมายของ iUniverse นั้น หมายถึงลดระดับความสูงของจอบากไม่ใช่ความกว้างของจอบาก ซึ่งการลดจอบากในลักษณะนี้ทำให้สังเกตเห็นได้ยากขึ้น และกลมกลืนไปกับหน้าจออีกด้วย นอกเหนือจากจอบากขนาดเล็กลงแล้ว ยังคาดกันว่า iPhone 13 จะใช้หน้าจอ ProMotion 120Hz ปรับปรุงเซ็นเซอร์กล้องด้านหลัง และรองรับ sub 6 GHz 5G อีกด้วย ส่วนขนาดหน้าจอยังคงเท่ากับ iPhone 12 สำหรับ iPhone 12 เอง อันที่จริงก็เคยมีข่าวลือเรื่องลดขนาดจอบากมาแล้ว แต่จากข้อมูลล่าสุดนั้นคาดกันว่ายังคงมีขนาดจอบากเท่าเดิม ยกเว้น iPhone 12 mini ที่มีขนาดจอบากเล็กกว่ารุ่นอื่น เพราะหน้าจอมีขนาดเพียง 5.4 นิ้ว จึงต้องมีการปรับขนาดให้สมส่วนกัน ส่วน iPhone 12 จะเปิดตัววันที่ 13 ตุลาคมนี้ จะมีดีไซน์และสเปคอย่างไรนั้น ต้องรอติดตามกันต่อไป อัปเดต 8 ตุลาคม 2020 วิธีส่งภาพในไลน์ให้คมชัดคุณภาพสูง วิธีส่งภาพในไลน์ให้คมชัดทำอย่างไร เพราะตอนส่งรูปทางไลน์ส่งเท่าไหร่ก็ไม่ชัดสักที คุณสามารถส่งภาพแบบคุณภาพต้นฉบับเน้นชัดๆสูงผ่านทางแอปไลน์ได้โดยผ่านการตั้งค่าบนแอปไลน์ด้วยตนเอง ก่อนถึงสามารถส่งภาพขนาดต้นฉบับได้ ลองมาดูวิธีตั้งค่าส่งภาพในไลน์ให้ชัดกัน วิธีส่งภาพในไลน์ให้คมชัดคุณภาพสูง เริ่มจากเข้าแอปไลน์ก่อนเลย จากนั้นด้านล่างให้เลือกที่แท็บ หน้าหลัก และแตะไปที่ การตั้งค่าอยู่บริเวณซ้ายบนของจอ แล้วเลือกรูป and วิดีโอ เลือกที่ความละเอียดมาตรฐาน เพื่อเปลี่ยนรูปแบบคุณภาพรูปที่ส่ง เลือกเป็นความละเอียดสูง เท่านี้ก็เรียบร้อย เวลาส่งภาพก็จะส่งไฟล์ขนาดเท่าต้นฉบับแล้ว ชัดแน่นอน อย่างไรก็ตามการตั้งค่าภาพด้วยความละเอียดสูงบนแอป LINE จะส่งผลต่อการใช้ปริมาณเน็ตมือถือที่มากขึ้น ส่งได้ช้า และต้องรออัปโหลดให้เสร็จและผู้รับรูปก็จะได้รับไฟล์ภาพขนาดใหญ่ที่ส่งผลต่อหน่วยความจำภายในเครื่องบนมือถือ หากรับรูปมากเกินไปอาจทำให้หน่วยความจำภายในเต็มได้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่คือข่าวสารวงการมือถือข่าวไอทีที่น่าสนใจที่นำมาอัปเดตให้ท่านได้ติดตามกันครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดกระแสข่าววงการมือถือ ข่าวสารไอทีที่น่าสนใจกับ เอ็มซ่า channel รีวิว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า channel รีวิวนะครับ สวัสดีครับ